إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านครับ จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ และจงพูดแต่สิ่งที่ดีและขอให้การกระทำของพวกเราทุกคนได้รับการแก้ไข และขอให้อัลลอฮ์ทรงอภัยโทษต่อบาปของพวกเราทุกคน และผู้ใดที่เชื่อฟังอัลลอฮ์และรอซูลนั้นแน่นอนเขาจะได้รับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ พี่น้องครับวันนี้คุตบะห์ผมจะขอนำเสนอเรื่องราวของความอดทนและการขอบคุณเพราะมันเป็นสองคุณลักษณะที่สำคัญของชีวิตของมุสลิมและของมุมินทุกคน มุสลิมทุกคนนี้ควรจะต้องมีความอดทน รวมทั้งการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ความอดทนนั้นไม่ใช่การยอมจำนนไม่ใช่การยอมพ่ายแพ้แต่เป็นการยืนหยัดในสภาพที่เรานั้นประสบความลำบากด้วยความมั่นใจว่าเราจะได้มั่นใจว่ามันเป็นความประสงค์ของอัลลอฮ์ การขอบคุณต่ออัลลอฮ์นั้นคือการยอมรับว่า อัลลอฮ์เป็นผู้ที่ให้สิ่งที่ดีไม่ได้มาจากมนุษย์เป็นสิ่งที่มาจากอัลลอฮ์ และเราเมื่อได้รับเนียมัตจากอัลลอฮ์แล้วเราควรจะต้องใช้มันในทางที่ถูกต้องเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองและต่ออุมมะห์ ดังตัวอย่างที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลบากอเราะห์อายะห์ที่153ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุสตะอีนูบิศศอบริวัสศลาห์ อินนัลลอฮะมะอัศศอบิรีนในอายะห์นี้อัลลอฮ์ได้บอกว่า บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์ ด้วยความอดทนและการละหมาดรวมทั้งการทำความดีเพราะอัลลอฮ์นั้นจะอยู่กับผู้ที่อดทนอินนัลลอฮะมะอัศซอบิรีน บรรดานักวิชาการได้ บอกว่าความอดทนนั้นเราสามารถ แบ่งได้ออกมาด้วยกันเป็น3ประเภทด้วยกันนะครับประเภทที่1เราเรียกว่าความอดทนต่อความทุกข์ที่เราเผชิญอย่างเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย เราทุกคนส่วนใหญ่ในจังหวัดนี้หรือว่าใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เราจะประสบกับเหตุการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือเป็น ความอดทนต่อความยากลำบากที่อัลลอฮ์ได้มาทดสอบเรา ในโรงพยาบาลแห่งนี้เมื่อท่านมาเข้าสู่โรงพยาบาลท่านก็จะเห็นว่าจะมีผู้ป่วยซึ่งเหล่านั้นก็คือการทดสอบหนึ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประสงค์และก็ทรงทดสอบมนุษย์ทดสอบผู้ศรัทธาทดสอบบ่าวของพระองค์ว่าหลังจากที่ ท่านทดสอบแล้วพระองค์ทดสอบแล้วเราจะมีปฏิกิริยาอย่างไรเราจะ โกรธกริ้วเราจะยอมรับจำนนเราหาทางแก้ไขหรือว่าเราจะทำวิธีใด สำหรับผู้ศรัทธานั้นเมื่อมีการทดสอบจากอัลลอฮ์แล้วเราจะต้องตอบสนองด้วยความซอบัรและอดทนและหวังว่าการอดทนนั้นการทดสอบนั้นจะนำมาซึ่งสิ่งที่ดีในภายภาคหน้า ความอดทนในรูปแบบที่สองคือการอดทนที่จะทำความดี นะครับ ถ้าเราไม่อดทนทำความดีแน่นอนครับเราจะไม่ได้รับความเมตตาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะไม่ได้รับรางวัลที่เรามุ่งหวังว่าเราจะได้เป็นหนึ่งในสมาชิกของชาวสวรรค์ในวันกิยามะห์ในวันแห่งการตัดสินเราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นนักกีฬานักเรียนหรือใครก็แล้วแต่ถ้าเขาต้องการทำคะแนนที่ดีเขาต้องการเป็นนักกีฬาที่ดีเขาจะต้องซ้อมและไม่ใช่ซ้อมแบบธรรมดาเขาจะต้องซ้อมหนัก เพราะฉะนั้นขอให้เราหนักที่จะทำความดีในวันนี้เพื่อเราที่จะสบายในวันแห่งการตัดสินสบายในวันแห่ง วันที่ไม่มีการกลับ มาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ผมจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับได้ อดทนที่จะทำความดีนะครับตามที่อัลลอฮ์ได้บัญชาไว้ สำหรับ ความอดทนประเภทที่3คืออดทนที่จะละเว้นในสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งห้าม อันนี้ก็เป็นความอดทนอีกประเภทหนึ่งนะครับว่าเมื่อไหร่ที่มีความชั่วร้ายมากระตุ้นให้เราอยากทำ เราจะต้องพยายามหลีกเลี่ยงซึ่งลักษณะเหล่านี้เนี่ยเราสามารถทำได้หลายรูปแบบนะครับเราสามารถเห็นได้หลายรูปแบบแบบที่หนึ่งคือตัวเราเองนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่มีสิ่ง ที่ไม่ดีมากระตุ้นให้เรากระทำนั้นเราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้หรือไม่เราสามารถที่จะ ข่มหัวใจของเราไม่ปฏิบัติตามสิ่งที่มายั่วยุได้หรือไม่เพราะว่า ชัยฏอน นั้นเนี่ยเขามีหน้าที่อย่างเดียวคือทำอย่างไรก็ได้ให้มุมินหรือผู้ศรัทธาผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์นั้นได้กระทำผิดเพื่อที่จะเป็น กลุ่มเดียวกับพวกเขานะครับประการที่สองก็คือ เมื่อไหร่ที่เราเห็นความชั่วร้ายเกิดขึ้นในสังคมรอบตัวเราเนี่ย เรา จะต้องทำอย่างไรกับมันซึ่ง หลายท่านคงทราบดีว่าเราสามารถทำด้วยกัน3แบบถ้าเรามีพละกำลังพอเรามีความสามารถพอเราจะต้องเข้าไปห้ามอาจจะห้ามด้วยกำลัง ถ้าเรามีความสามารถเช่นเราเป็นตำรวจหรือว่าเรามีหน้าที่ที่จะอารักขาเราต้องใช้กำลังในขณะเดียวกันถ้าเราไม่สามารถใช้กำลังเราสามารถใช้วาจาในการตักเตือนสุดท้ายถ้าเราคิดว่าเราความสามารถไม่เพียงพอขอให้เรามีใจนะครับขอดุอาให้เขาเหล่านั้นได้ยุติการกระทำซึ่งเป็นสิ่งไม่ดีนั่นเป็นหน้าที่ที่เราทุกคนเนี่ยจะต้องทำและก็จะต้องยึดมั่นว่า เราทุกคนเนี่ยจะต้อง ส่งเสริมการทำความดีแล้วก็ห้ามปรามการทำความชั่วนะครับ การอดทนนั้นจะช่วยให้เราเผชิญกับอุปสรรคต่างๆในชีวิต และด้วยความขอบคุณและด้วยการขอบคุณต่ออัลลอฮ์นั้นจะทำให้รู้สึกขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งที่ดีๆที่พระองค์ได้มีแนะมัดมาให้พวกเรานะครับแล้วก็จะทำให้เรานั้นมีความสงบสุขในใจว่าอัลลอฮ์นั้นอยู่กับเราตลอดเวลาไม่ว่าในยามที่ดีหรือในยามที่เราลำบาก ในอายะห์หนึ่งในซูเราะห์อิบรอฮีมอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุมวะละอินกะฟัรตุมอินนะอาซาบีละชะดีด หากพวกเจ้าขอบคุณฉันหรืออัลลอฮ์นั้นจะเพิ่มให้แก่เจ้ามากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเราให้มั่นใจนะครับว่าถ้าเราขอบคุณอัลลอฮ์ไม่ได้เสียหายอะไรแต่อัลลอฮ์นั้นจะให้เรามากกว่าที่เราคิดคำนวณนะครับอัลลอฮ์จะให้เราวันนี้หรืออาจจะให้เราในวันพรุ่งนี้หรืออาจจะให้เราในวันปีหน้าหรืออาจจะให้เราในวันที่เราเสียชีวิตไปแล้ว ให้เราในวันที่มีการตัดสินจากพระองค์ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ขอบคุณอัลลอฮ์อัลลอฮ์ไม่ได้เสียหายอะไร นะครับกลับกัน เราอาจจะได้รับโทษที่รุนแรงที่อัลลอฮ์ได้เตรียมไว้ ในหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรายงานโดยท่านติรมิซีกล่าวว่ามันลายัชกุรุนนาสลายัชกุรุลลอฮ์ใครก็แล้วแต่นะครับที่ ไม่เคยขอบคุณมนุษย์ด้วยกัน เขาเหล่านั้นเนี่ยก็คือไม่ได้ขอบคุณอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราได้รับสิ่งที่ดีๆจากเพื่อนสมาชิกจากคนข้างเคียงจากใครก็แล้วแต่ให้เรารู้จักการขอบคุณนะครับเพราะว่าการขอบคุณนั้นไม่ได้ขอบคุณเขาที่อยู่ตรงหน้าเราเท่านั้นนะครับแต่เป็นการขอบคุณอัลลอฮ์ด้วยเนื่องจากว่าเนียมัตที่อัลลอฮ์ให้มานั้นให้ผ่านกับเพื่อนเราหรือว่าคนเหล่านั้นที่เอาสิ่งดีๆมาให้เรา ในอีกอายะห์หนึ่งอัลลอฮ์ได้กล่าวว่ามันอามิลาซอลิฮันมินซะกะรินเอาอุนซาวะฮุวะมุมินันฟะละนุฮลิยันนะฮูฮายาตันฏอยยิบะฮ์วะละนัจซิยันนะฮุมอัจรฮุมบิอะห์ซะนิมากานูยะมะลูน ผู้ใดที่ประกอบกิจการงานที่ดีที่ก่อให้เกิดประโยชน์ในโลกนี้ไม่ว่าเขานั้นจะเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิงก็แล้วแต่โดยที่เขานั้นเป็นมุมินเหมือนอย่างที่เรานั่งอยู่ในขณะนี้นะครับ เราจะให้เขาเนี่ยมีความสุขที่ดีมีชีวิตที่ดีทั้งโลกนี้และโลกหน้านะครับนี่อัลลอฮ์สัญญาไว้นะครับและเราจะตอบสนองค่าของคุณงามความดีที่เราได้ทำไปนั้นด้วยสิ่งที่ดีกว่าทั้งในโลกดุนยาและโลกอาคิเราะห์ในสิ่งที่เท่าทวีคูณที่เราไม่อาจจะ คิดคำนวณได้เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ได้สัญญากับเราแล้วครับว่าเมื่อไหร่ที่เรา ถูกทดสอบให้เราอดทนเมื่อไหร่ที่เราได้รับเนียมัตที่ดีให้เราขอบคุณเพราะอัลลอฮ์นั้นจะตอบแทนเราในสิ่งที่เราไม่อาจจะคาดคิดได้นะครับ อายุฮัลมุสลิมูนการรวมตัวของความอดทนการรวมกันของความอดทนและการขอบคุณนั้นจะนำไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง ความอดทนจะช่วยให้เราผ่านพ้น ความท้าทายในชีวิตนะครับเหมือนอย่างที่เหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาหรือ ตอนที่ญาติญาติเราหรือว่าเพื่อนเรามานอนป่วยในโรงพยาบาล ขณะที่การขอบคุณจะช่วยให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆหรือว่าสิ่งที่มีค่ามากมายทำให้เรานั้นรู้สึกเพียงพอแล้วก็รู้สึกสงบในใจตลอดเวลา ขออัลลอฮ์ทรงให้เรามีความมั่นคงในความศรัทธาทรงให้เรามีความอดทนในยามที่เราทุกข์ยาก และขอให้เรารู้สึกขอบคุณพระองค์ทุกๆครั้งที่เราคิดที่เราคำนวณที่เราคิดได้ที่เรานึกได้ในทุกๆสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นวันนี้พรุ่งนี้หรือในอนาคตและขอให้พระองค์ทรงประทานความกรุณาปราณีความเมตตาแก่เราทุกคนเพราะว่าด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์เท่านั้นที่จะทำให้เราได้รับสวงสวรรค์ของพระองค์ อะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المسيح وأصحابه المصابيح الغرار أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون พี่น้องครับ ในโรงพยาบาลยะลา ในขณะนี้ผมขออนุญาตประกาศในที่นี้นะครับว่า เรานั้น เป็นสถานที่ที่มีกฎกติกาว่าด้วยเรื่องการบริโภคบุหรี่ในโรงพยาบาลนะครับ ด้วยว่า นโยบายของประเทศนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนั้น ห้ามไม่ให้มีพื้นที่ในการสูบบุหรี่ในโรงพยาบาลเราเลยไม่สามารถจัดพื้นที่ให้สูบบุหรี่เหมือนในสนามบินหรือว่าในสถานที่อื่นๆที่เป็นสถานที่ที่อนุญาตให้เปิดพื้นที่เฉพาะให้ เพราะฉะนั้นผมใคร่ขอความกรุณา ขอความร่วมมือจาก พี่น้องนะครับได้บอกกล่าวกับคนรู้จักบอกกล่าวกับใครก็แล้วแต่ที่มาใช้บริการในโรงพยาบาลครับว่าหากท่านต้องการที่จะสูบบุหรี่ขอความกรุณาว่าให้ท่านนั้นได้สูบในพื้นที่ที่อยู่นอกเหนือจากโรงพยาบาลนะครับเนื่องจากว่าเราเองนั้นพยายามที่จะปฏิบัติตามข้อกำหนดมาตรฐานของทางกระทรวงสาธารณสุขทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความปลอดภัยของผู้มารับบริการและก็ความปลอดภัยของญาติพี่น้องผู้ป่วยที่อยู่ในหอผู้ป่วยจะเห็นได้ว่า หากเรามีการสูบบุหรี่ใกล้เคียงกับคนที่อยู่ใน ICU นะครับผมเข้าใจได้ว่าควันบุหรี่เหล่านั้นเนี่ยคงจะไปกระตุ้นคนไข้ที่กำลังจะหายกำลังจะได้เอาท่อช่วยหายใจออกกลับกลายเป็นเขาเนี่ยมีอาการที่แย่ลง นั่นอาจจะเป็น เราอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่เขา หายช้าเราอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่เขาไม่ได้กลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวตามกำหนดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยใครขอความร่วมมือจากพี่น้องนะครับเมื่อได้ยินข่าวสารนี้แล้วขอความกรุณานำซึ่ง สิ่งที่ผมได้ประกาศนี้ได้กระจายไปยังคนรู้จักไม่ว่าเขาจะมาใช้บริการในฐานะผู้ป่วยหรือในฐานะญาตินะครับได้ให้ความร่วมมือกับมาตรการนี้นะครับ หลังจากที่โรงพยาบาล ได้ขอความร่วมมือกับทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้รับความร่วมมือโดยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาควบคุมกำกับการบริโภคบุหรี่ในโรงพยาบาลในเบื้องต้นจะมีการกล่าวตักเตือนในช่วง 1-2 เดือนนี้นะครับแต่หลังจากนั้นแล้วทาง สถานีตำรวจเองทางผู้กำกับการจังหวัดยะลาเองจะขอใช้มาตรการในการจับปรับซึ่งผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เหล่านั้นก็ขอความร่วมมือกับพี่น้องทุกท่านได้กระจายข่าวนี้ไปให้ทราบโดยทั่วกันนะครับอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะฮลิกัชชิรกวัลมุชริกีนวะกุลมันฮุวะอะดูวุลลิดดีนอัลลอฮุมมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอัลลอฮุมมะอาฟินามินกุลบะลาอิดดุนยาวะอะซาบิลอาคิเราะห์ยาอัรฮัมัรรอฮิมีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุกุมบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอันิลฟะฮชาอิวัลมุนกัริวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟะซกุรุลลอฮัลอะซีมยัซกุรกุมวะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะละมุมาตัศนะอูนกูมูอิลัศศอลา